สวัสดีชาว ARTORNATIVE X2 กันด้วยนะครับผมคลิปนี้นะกลับมาเล่นในส่วนของตัวละครอีกหนึ่งตัวนะครับผมที่ไม่ค่อยได้ทำเลยนะก็คือ KARASU นะครับ sup 168เลยนะเหรียญ2ไคโดครับผมเป็นสายวิ่งเขียวนั่นเองนะครับผมเป็นตัวละครสาย sniper ครับที่บอกเลยว่าถ้าใครชอบนะแม่งเล่นสนุกมากนะครับจริงๆตัวนี้นะก็เป็น skill ที่ล็อกเป้าเป็น GPS นะครับผมนี่น่าสนใจมากแล้วก็เป็นเปอร์เซ็นต์เลือดทั้งหมดเลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าตัวละครมันน่าเล่นหรือเปล่านะครับผมนะมาถึงเราก็พุ่งไปก่อนนะเคลื่อนย้ายในพริบตานะครับผมนี่มันจะเร็วนะครับผมมันจะตัวเขาลอยนะตัวเขาลอยเฟี้ยวจัดดอทมินนะครับผมนะสูตรเดิมๆเรียบร้อย ระวังโค้ยนะโอเคไม่โดนนะครับผมเนี่ยแล้วเราก็ตามด้วย skill หนึ่งครับผมมันจะติดตามคุณดูนะมันจะติดตามเลยนะครับผมเป็นเจ้ากรรมนายเวรนะ <laughs> นะครับผมเรียกได้ว่า skill เกรียนมากนะครับเมื่อกี้ตุยไปแล้วนะโรเจอร์นะครับผมโรเจอร์นี่โดนเป็นเปอร์เซ็นต์เลือดนะยังไงเขาโดนแน่นอนนะครับผมโอเคนะครับแต่ว่าแชงนี่น่ากลัวนะเพราะมันมีฮาคิยุคนี้มันเล่นไม่ได้เพราะอะไรมันมีแชงไงมันมีฮาคินะครับผมดอทมินรีบไปหรือเปล่าพี่แตกอีกนะครับผมเห็นไหม โคตรเฟี้ยวนะเดี๋ยวเรามาดักก่อนนะไปไหนจ้าลูฟีดนะไอ้ลูกชายดราก้อนไปไหนนะครับผมเดี๋ยวเรามี skill นะเรา skill ได้นะครับระยะไกลมันจะไปหาเขาเลยนะครับคุณดูนะเนี่ยเห็นไหมโอ้โหแต่ล้มก่อนนะไม่งั้นมันแน่นอนนี่โอ้โหดูโคตรไกลโคตรไกลนะแต่ว่ามัน skill มันแป๊บเดียวผมเสียดายนะนี่ตีกดค้างก็จะเป็น skill เขาเรียกว่าไปหาศัตรูเลยคุณดูดิ มีอีกาสีดำนะ summon ขึ้นมานะครับผมเนี่ยผมชอบนะคือไม่ต้องปะทะเลยนะตัวนี้ เรียกว่าเล่นระยะเอานะครับผม เห็นไหมฮะโคตรชอบเลยตัวแนวเนี้ยผมชอบนะผมแบบเล่นมันเกรียนมากนะเดี๋ยวเราจะตามด้วย skill หนึ่งนะจริงพยายามหา skill ย่น cooldown skill หนึ่งเร็วๆนะคือมันเกรียนมากโอเคโดนไปก่อนนะไม่ได้นะครับมีกะเสียธงหรือเปล่าธงกลางโอเคเนี่ยครับผมเรายิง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 เนี่ยเรายิงแล้วเดินได้นะฮะยิงแล้วเดินได้ดอทมินมาในหนึ่งทีนะครับผมแล้วก็ summon อีกาครับ อีกาโดนใครวะโดนอยู่นะโดนแชงคุณดูโดนแชงนะ <laughs> เรียบร้อยครับผมไม่มีฮาคีโดนพี่เลย เห็นไหมถอยมานะผมเห็นไหมมันเล่นสนุกนะคือผมแบบจับมาเล่นมันสนุกมากเลยนะ เห็นไหม เอาเลยเว้ยแต่ต้องรักษาระยะมากเลยนะครับผมต้องรักษาระยะถ้าศัตรูดันนี่ลำบากนะครับต้องเล่นกับพวกตัวละครเก่าๆหน่อยนะที่แบบมันไม่มี skill เคลื่อนที่นะ โอเคไปไหนวัยรุ่นหนีไปไหนพุ่งยัดหน้าเลยนะครับ damage ไม่ค่อยมีนะ skill โอเคต้องใช้ตัวที่เป็นเปอร์เซ็นต์เลือดนะครับผม skill นี้โอ้โหโอ้โหโอ้โหเข้ามาว่ะเข้ามาว่ะอย่ายุ่งเนี่ยโดนเลยนะครับผมเนี่ยถ้าโดนเขาดันนะมันติด boost พอดีใจเย็นๆล่มล่มลวก <laughs> ลูกพี่ ลูกพี่ใจเย็นดอทเมนมาทีขอบคุณนะเกือบแตกอ่ะหนูโดนดันทีหนีไม่ทัน หนีไม่ทันเลยทีเดียวโอเคนะกลับมา skill หนึ่งแล้วโรเจอร์เมื่อกี้คือมันตั้งใจเลยนะตั้งใจแบบจะเอาเรานะ ส่วนเราก็ในอีกาทมิน โอเคโดนอยู่ได้เลือดนะเด้งเลือดเด้งเลือด โดนสวยครับผมเนี่ยคือเด้งเลือดด้วยโคตรเกรียน <laughs> โอ้โหเล่นสนุกอยู่นะแต่ว่ามันต้องเล่นแถวแถวลึกนะเขาเรียกแถวแถวแถวแปด <laughs> โอเคเดี๋ยวไปดู gameplay ได้เลยนะครับ โอเคครับมา gameplay ที่ 2 แล้วนะครับผมอยู่กับคาราสึนะตัวนี้เป็นสาย sniper ที่ผมชอบมากนะครับผมไม่ต้องบวกนะเขาเรียกว่าเป็น skill ระยะไกลไปนะครับเปิดมาก็ตามเนี้ยให้เพื่อน buff วิ่งมานะครับผม เอาละครับแล้วเราก็ไปธงกลางทมิน ล็อกเป้าเลยนะนี่ล็อกเป้าเลย มันจะวิ่งไปหาเลยนะครับนี่โดนปุ๊บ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 โอ้โหแต่มันดึงธงมาดีนะครับผมจังหวะ ตอนออกมาหนีออกมาก่อนใจเย็นๆนี่ครับเป็น skill หนีนะแล้วเราก็ยิงหลอยไปนะค่อยๆหลอยค่อยๆหลอยโอเคตีไม่เข้าเลยว่าเฮ้ยคาราสึนรกแล้วนะ ตีเขาเข้าดอกกันหนึ่ง เบาเกิน นะฮะโอ้โหนี่โดนรอเนี่ยเบามากเลยนะเมื่อกี้โอเคนี่ตามด้วย skill นะครับผมโอ้โหโดนขัดไปแล้วคุณดูดิถ้าโดนนี่คือแรงมากนะมันเป็นเปอร์เซ็นต์เลือดนะ อีกาทมินโอเคนะครับผมเล่นนอกแถวหลังหน่อยนะฮะเพราะว่าตัวนี้เล่นยากเอ๊ะมันเป็นคนยักษ์หรือเปล่านะมันเป็น skill ผมเหรอนะมันเป็น damage ผมแล้วตายนะฆ่าใครไม่รู้นะโอเด้ง สวยเอาแล้วต้องดึงธงแล้วนะครับผมไปแล้ววัยรุ่น <laughs> ตายนะเนี่ยไหมเราเล่น support นะครับเป็นตัว support ใส่วิ่ง support ดีมากชั้นดีโอเคเรายึดเลยนะ นะครับผมดึงธงได้นิดหน่อย <laughs> โอเคยึดไปก่อนเรียบร้อยคนยักษ์เขาเถื่อนมากนะคนยักษ์เขาแบบเดินบวกเลยนะครับผม ก็มีตัวเดินบวกก็ถือว่าโอเคนะครับเดี๋ยวรอนิดนึงนะเราเนี่ยเราหลอยตรงนี้ได้นะเรายิงเอานะแล้วปล่อย skill ออกไปนะครับผม เขาจะดันเราเขาจะดันเราไม่ให้ดันในหนุ่ม เนี่ยเข้าใกล้ๆนิดนึงฮะใครมาฟูจิโทระอีกเหรอโอ้โหฟูจิโทระเดินมันดึงขนาดนี้เลยเหรอนะครับแล้วนี่ skill ยัดหน้าไปปิ๊บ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 นะแล้วก็ยิงนะค่อยๆต่อค่อยๆต่อเล็กต่อน้อยครับผม โอเคสวยเรียบร้อยครับฟูจิโทระแตกครับผมเอาละฮะตรงกลางนะผมไว้ใจได้เลยนะโอ้โหเขาตึงมากนะเขาตบหมดเลย คนยักษ์เถื่อนเอาละยิงนะลอยลอยลอยเอาลอยเอานะฮะเอสฮอกอะไรเราไม่กลัวนะครับผมมันเข้าไม่ถึงตัวนะฮะนี่ยิงเลยแล้วก็เป็น skill นะครับผมเขาเรียกว่าเป็นกดการกดค้างไม่ใช่ skill ฮะ ใครมาชิสลอเหรอชิสลอเดี๋ยวผมใช้ท่าอีกาดักไว้นะฮะ เห็นไหมอีกาดักทมินแล้วก็ชนไปก่อนทีนึงนะครับผม แม่เขาดึงนะครับแต่เขาน่าจะดึงเสร็จอยู่นะดอทออกมาอีกทีโอเคสวยนะครับเนี่ยค่อยๆต่อนะค่อยๆต่อเล็กต่อน้อยครับผม <laughs> support แชงฮะยังไงเขาต้อง dodge ได้นะครับผมแล้วโดนแชงตบนะ โอเค ชนหน้าไปทีเรียบร้อยโอ้โหเป็น skill เปรูชัดๆ skill เหมือนเปรูเลย จริงๆนะโอ้โหมันดึงมันดึงมันดึงนี่ยิงยิงยิงนะครับผมระวัง dodge ออกมา แล้วก็ตามด้วย skill อีกาครับผมเห็นไหมมันจะขัดเขานะมันจะขัดไปไปไปโอ้โหมันมีฮาคิพอดีดูโอ้โหโดนแรงโดนแรงโอ้โหโซโลโดนโคตรตึงโคตรตึง dodge ไปทีนึงแล้วก็พุ่งชนไปทีนะนี่ก็เรียก skill แบบเคลื่อนที่เห็นไหมฮะเล่นแนวหลังเท่านั้นนะโดนดันไม่ค่อยไหวเท่าไหร่จบไปครับสำหรับแบบนี้นะครับผมโอเคเดี๋ยวไปดู gameplay ต่อไปได้เลยนะครับ เอาละครับ gameplay สุดท้ายนะครับผมอย่าลืมกดกับ subscribe เป็นกำลังใจช่อง ARTORNATIVE X2 กันด้วยนะครับผมแล้วก็ช่องนี้จะลงตัวละครเป็นนอก meta นอกกระแสนะครับที่ใน rank หลักเขาไม่เล่นกันนะฮะแต่เราจะหยิบมาเล่นให้เพื่อนๆได้ดูนั่นเองนะเผื่อคนอยากดูตัวนอกกระแสกันบ้างนะเบื่อ EX แล้วเบื่อ Legend โอ้ลงกันเยอะมากอ้าวจัดไปครับตัวนอกกระแสผมจัดให้ตัวนี้ไม่เรียกว่านอกกระแสเลยตัวนี้จริงแม่งเล่นเก่งนะถ้าเราแบบ skill หลังเพื่อนนิดนึงนะ แต่ยุคนี้มันก็เล่นยากแหละนะตัวมีฮาคิเยอะนะครับมันไม่ล็อกเป้านะก็ทำให้ skill ของเขาค่อนข้างจะเป็นไม้ไปแล้วนะครับผม เห็นไหมเซิร์ฟไม่ดีด้วยนะครับผม summon ไปเห็นไหมมันก็จะทำการไปโจมตีศัตรูให้เรานะครับผมค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะชนหน้าไปทีเอาแตกไปแล้วนะอุตะเกมมันจะมีตึงบ้างไม่ตึงบ้างนะครับผมเพราะว่าในตัวคอมนะมันก็จะมีหลากหลายนะครับผมทำให้เราสามารถอัดนอก meta ได้นั่นเองนะโอเคยิงนี่ยิงปิ้ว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 โอ้โหไม่ได้นะเราไม่มี skill กันโรเจอร์นั่นเอง สวย โอเคแล้วก็ตามด้วยนะครับ skill หนึ่งมี skill หนึ่งเราใช้เลยนะมันจะตามติดนะครับผม GPS นี่โดนไปก่อนโอ้โหแรงเรียบร้อยครับผมแตกเลยฮะโรเจอร์คือโดนแบบ GPS ของเรานะแบบเขาเรียกว่า แบบติดตามนะฮะ <laughs> เรียกไม่ถูกโอเคยุทธเบน มาแล้วครับผมแล้วไปกันธงก่อนนะครับผมระวังนะ แล้วก็ยังไงนี่ยิงหลอยเอานะฮะยิงหลอยเอาเนี่ยครับทำให้เราหลบ skill ไม่ต้อง dodge เลยนะแล้วก็ตามด้วยเนี่ยผมเรียกค่าว่าอีกา ไอ้นี่ใครมาทำอะไรทำเหรียญทำฉายาใครทำนี่โดนไปก่อนโอ้โหตึงฮะตึงเรียบร้อยครับผมตุยมาเนี่ยเรายิงต่อได้นะครับเรียบร้อย <laughs> นะครับผมค่อนข้างจะดีเกียนดีชอบ โอเคระวังรุจิครับแล้วก็ชนไปทีนะรุจิต้องหลบดีๆนะรุจิไม่ไหวนะเราไม่ไหวรุจิโอเค โอ้โหสวยแล้วโดนอะไรข้างหลังปะโท อุตุมาอย่างนั้น <laughs> อุตะเลเวลน้อยเดตายได้บอกก่อนแล้วก็ตามด้วย skill อีกาครับผมมันจะโจมตีอ้าวไปไหนแล้วมันเลี้ยวนี่เล็งรุจิแล้วก็พุ่งไปทีนึงอูไม่ได้นะไม่ตายว่ะไม่ตายนะระวังนิดนึงครับผม โอเคต้องระวังนะเดี๋ยวโหตอนนี้ธงตามครับผมมันตึงอยู่นะ line up เขาดีนะครับผม EX ทั้งนั้นเลยโอเคโดนแล้วนะครับโดนรุจินะฮะไม่ไหวว่ะเดี๋ยวก่อน ฝั่งนี้แม่งโรเจอร์ฝั่งนี้แม่งรุจิ <laughs> ขอพุ่งชนหน้าไปทีนึงนะครับผมแล้วก็ตามด้วย skill ยัดหน้าไปนะครับผมเรียกเขาว่าอีกา summon ระวังแชงนะระวังแชงเอ้ยทำไรโอ้โหแชงดึงแล้วจะเอาออกไงก่อน โอเคเรียบร้อยโดนไปครับเรียบร้อยฮะ แชง skill หนึ่งเราไม่โดนนะเสียดายดอชมินโอเคยิงเรียบร้อยเก็บได้นะครับผมสวยเอาละฮะเดี๋ยวเราไปดึงธงก่อนโอเคฝั่งขอดึงได้ไหม ขอบคุณยุทธมิน นะครับเกมใกล้จบแล้วนะฮะเอาเลยเว้ยกันธงก่อน เรียกเขาว่าอีกาเนี่ย skill summon ไปโดนตาหรือเปล่าเนี่ยโดนน่าจะโดนอยู่นั่นละเรียบร้อย เสกไม่ทันเสกไม่ทันโอเคจบไปครับสำหรับตาสุดท้ายนะครับผมหวังว่าจะชอบคลิปนี้นะแล้วก็พบใหม่คลิปหน้านะครับผมเจอกันครับสวัสดีครับ